สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับไอ้บ่าวกรอีกมื้อหนึงครับพี่น้องมื้อนี้ไอ้บ่าวกรจะพามาเที่ยวป่าดงพงไพรแห่งเที่ยวพ่อพระฤาษีครับพี่น้องพ่อได้ได้พิชาอาคมมื้อนี้มากับน้องอีหยังนอ
ข้าวหอมจ้า
น้องหยังครับ
นั่งโดมครับ
น้องโดมมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอีหยังล่ะลูกวันหยุดนี่มื้อนี้
เก็บเห็ดหาของกินในป่าครับ
เก็บเห็ดจ้า
โอ้เก็บเห็ดหาของกินในป่าอันเอ้าแม่นได้อีหยังล่ะลูกนี่
บักหนึ่งครับ
หมักเหลี่ยมครับหมักเหลี่ยมหมักเหลี่ยมหมักเหลี่ยมบ้านเฮาพี่น้องฮู้จักบ่นี่ครับหมากเหลี่ยมนี่ครับ มันเป็นหมากจังซี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ อ่าหมากอันนี้กินได้เด้อครับพี่น้องเด้อกินได้เบิ่งเด้งเดี๋ยวไอ้บ่าวก่อนสิพาเฮ็ดเบิ่งเนาะเฮ็ดจังไดมันยังสิกินได้
ถ้าบ่มีมีดนะครับ
นี่ครับพี่น้องกด กดลงไปของมีคมครับพี่น้องกดลงไปเนาะกดลงไปประเทศนี้ก็ เอาอัน นี่แหละครับพี่น้องไม้เอาไม้ อืม อืมเห็นบ่ นี่ครับพา
มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
พ่อพาแล้ว พ่อพาแล้วพี่น้อง
มันจะเป็นแบบนี้
อืมมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่นี่เห็นบ่
มันจะมัน
มันจะเป็นในสีขาวๆทางใน ถือว่าเป็นอาหารปลาอีก ชนิดหนึ่งที่แซ่บครับพี่น้องเบิ่งไอ้บ่าวก่อนที่กินให้เบิ่งครับพี่น้อง แซ่บแซ่บมันสิออกแบบ หอมๆหวานๆมันๆไหมครับพี่น้อง
คือกะทินี่ครับ
เบิ่งนะครับแลบลิ้นออกมา แล้วก็เลียครับ <laughs> แล้วก็จ้ำอีกครับพี่น้องอ่ะงัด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 ออกมาครับ อันนี้คือกินได้แท้ครับวิถีชีวิตบ้านเฮาวิถีชีวิตคนอีสานครับพี่น้องเขาในป่าในดงพงไพร กะบ่ได้ว่าสิอึดอยู่อึดกินหรอกครับพี่น้องในป่าบ้านเฮาอุดมสมบูรณ์เนาะ ก็ถือว่าโอเคครับนี่มักเหลี่ยมเลียครับพี่น้อง แซ่บอีหลีครับเอ้าน้องข้าวหอมน้องข้าวหอมเรียกกินบ่ลูก กินบ่ลูกอ่ะเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอันนี้ของน้องข้าวหอมอ่ะเอาลูกเลีย เอาน้องโดมน้องโดมมาเลียลูก
ไม่เอาครับผมจะหาไม้มาแทงเอาครับ
โอ้ไม่กินเหรอครับลูก
ไม่ครับไม่ครับ ไม่ชอบครับ
เอาไม่ชอบ
ผมชอบแบบอันนั้นครับ
น้องโดมไม่ชอบครับ
ผมจะชอบ
อร่อย
ครับ
เอาไม้มาแทงครับ
บัดที่นี่ก็ต้นมะเขือมพี่น้องถามมาต้นมะเขือมเอ๊ะต้นมะเขือมมันเป็นต้นยังไงนอเดี๋ยวเด้อครับไอ้บ่าวก่อนที่บอกสู่ฟัง นี่ครับต้นมะเขือม นี่ครับพี่น้องเห็นมั้ย
ค่ะ
นี่แหละครับคือต้นมะเขือมมันสิมันสิเกิดเป็นหน่วยเป็นหน่วยพอมันสุกแล้วครับพอมันสุกมันเหลืองแล้วมันสิหล่นลงมาเนาะพี่น้องเนาะ มันสิหล่นลงมาหาเฮานี่ หล่นลงมาเฮาเข้าป่าดงพงไผ่อาหารป่าของเฮานี่เฮาก็สามารถที่เก็บกินได้ครับพี่น้อง
ปลาที่นี่ครับพ่อ
นี่แหละครับเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อพี่พี่เห็นบ่เนี่ย นี่ครับ
เป็นไปเลยจ้า
ครับมันเป็นหน่วยครับ เป็นหน่วยแบบนี้แหละครับพี่น้อง
หน่วยยาว
อืมเป็นหน่วยยาวๆเรียวๆจังซี่แหละครับผม ขนาดนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
หนอนยาว
กินได้เด้อครับพี่น้องเด้อครับกินได้ครับ
อันนี้กินได้น่าจะได้กินเลย
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นอ่าต้นดอกกระเจียวดอกกระเจียวก็ ก่อนก่อนมันติดขึ้นมาเป็นต้นจังซี่แต่กี้มันก็เป็นดอกครับพี่น้องก็เอิ้นว่าดอกกระเจียวขาวดอกกระเจียวแดงเฮาเนี่ยแหละครับที่ก็ ที่เฮาเอาไปกินกับป่นกับแจ่วที่เอาไปซุปได้นะครับ เนี่ยครับดอกกระเจียวป่า
พ่อครับพ่อ
นี่ครับ กินได้เด้อครับพี่น้อง
ยังอ่ะ
อันนี้ก็ตัวกี้กุ้งครับ ภาษาเหนือเอิ้นกี้กุ้งเนาะแต่บ้านภาคอีสานบ้านเฮาเอิ้นกี้โปมครับบ่แม่นกี้กุ้ง
ขี้โปมปลาขี้โปมโคก
อืมอันนี้ แม่นครับกี้กี้โปมปลากี้โปมโคกครับ
ตัวงามงามอ้า
โอ
เบิ่งครับพี่น้อง
ตัวงามแท้
้ยยามา
นี่ครับตัวกี้โปมปลาครับพี่น้อง
โหยา
นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาจ้ะ ของอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องของป่าย่างไปย่างมาย่างมาย่างไปแล้วก็ย่างไปย่างมาครับพี่น้อง <laughs> หาเห็ดบ่ทันได้พ้อจักดอกแต่ว่าของป่าอย่างอื่นก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ไอ้บ่าวกรก็ได้มาได้กี้โป้มจังซี่ครับได้กี้โป้มได้ไอ้แมงครับครับได้แมงครับ
พ่อเขาค่ะ
เอาออกมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ตัวจั่งใด
ครับ นี่ครับเอาเดี๋ยวผมเอากี้โป้มไปก่อน แมงครับนี่ บาง บางคนเขาเจ้าก็เอาไปไปเขาเจ้าไปป่นไหมครับ เอาไปป่นเอาไปตำนี่ครับแมงครับ
สวยได้เลยจ้ะ
แม่มือตัว
นี่ครับ เห็นแมงครับบ่ครับพี่น้อง
อืมบินเด้
น่าเห็นบ่นี่ครับของป่าบ้านเฮาคือว่าอุดมสมบูรณ์พอสมควรครับซุมื้อนี้
ปากกาดิค่ะ
ก็เดี๋ยวยางน้ำกลไอ้นุ่มก่อนครับเดี๋ยวไอ้นุ่มก่อนสิพาไป เบิ่งของป่า
แต่ฝนไม่ค่อยตกครับ
ปลาครับพี่น้องมามามาย่างนะมา
แม่ครับพ่อครับมันจะออกแล้ว
นี่แหละครับพี่น้องเห็นบ่
พ่อครับมันจะออกแล้ว
ขนาดอันนี้คือผักผักชะอมเนาะผักชะอมแต่ว่า ภาษาอีสานเอิ้นผักขาพี่น้อง นี่เห็นบ่ อยู่ในป่าดงพงไพรมันยังมีครับเอากำมือกันนะลูก
น้ำน้ำน้ำ
เจ็บบ่ โอ้ยเจ็บจับน้ำกับบ่เจ็บพี่น้องลูกศิษย์พระฤาษีนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> ขนาดผักชะอมผัก
<laughs>
อ่าผักชะอมผักขาบาดเฮายังมีนะครับเนาะ
เอ้ยน้ำน้องหอม
ไปครับพี่น้องมามามาย่างน้ำมาครับพี่น้อง โอ้ยนี่ยังอีกเนาะในป่าดงพงไพรเนาะคนจะได้อยู่ได้กิน
ไปไป
แม่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหอม ออกไปเลย ผู้ใดกัดน้ำ เอาเอา อะไรไม่ใช่เดี๋ยวพี่วะ อะไรอะไรคือสีไม่ได้เกิดสีฟ้าหัวได้เกิดสีแดง
นี่แหละครับพี่น้องความอุดมสมบูรณ์ของป่าบ้านเฮาภาคอีสานก็ถือว่าผู้ใดพาภาคอีสานเฮานี่มันแห้งแล้ง มันแห้งแล้งแต่ว่าเอาความจริงแล้วมันยังเขียวขจีอยู่นะครับพี่น้องเนาะ การต้นไม้ต้นไม้รอบข้างรอบแอวไอ้บ่าวกรนี่ก็ถือว่าเป็นต้นไม้สีเขียวเป็นต้นไม้ใหญ่เฮาก็สามารถที่มาเที่ยวป่าเที่ยวโคกได้วิถีชีวิตอ่าหลังจากโควิดมานี่ก็ไอ้บ่าวกรก็ถือว่าแย่พอสมควรเนาะพี่น้องเนาะหาอยู่หากินมันก็ยากไอ้บ่าวกรก็เลยเข้ามาป่าเข้ามาดง เข้ามาหาของป่ากินนะครับพี่น้อง ต่อไปนี้เฮากะสิพาเก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บหยังอยู่ในป่าพี่น้องตันใดก็สิมาไล่ให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเห็นวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาเนาะทั้งเทียพ่อพระฤาษีทั้งเทียได้วิชาอาคมเหาะเหินเดินอากาศพ่อบ่ได้ขี่รถนะพี่น้องแต่มันก็แพงแพงพี่น้องทั้งเทียไปพ่อปู่พระฤาษีอ่าไปพี่น้องไปเดี๋ยวยางก่อนครับ
พ่อครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
กดไลค์กดแชร์นำ
ก็
ตามมาเลยจ้า
จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับพี่น้องกดติดตามให้ไอ้บ่าวกรเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ไอ้บ่าวกรจักน้อยจักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ไอ้บ่าวกรเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปย่างย่างต่อไปทั้งเทียปอกของปลาทั้งเทียปอกพระฤาษีได้พ่อได้วิชาอาคมเหาะเหินเดินอากาศพ่อบ่ได้ขี่รถเติมน้ำมันพี่น้องไปเฮา
กดกระดิ่งนำด้วยครับ